สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉันนางสาวสิริยากรกิติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ดังนี้ค่ะ
วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เวลา 6:30 น.นางสาววัชรี เสียมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร และลงนามถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ณ ศาลาการเปรียญวัดมหาธาตุ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นำหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี ต่อมาวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 เวลา 6:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ประจำปี 2568 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันจันทร์ที่ 7 ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 จำนวน 7 วัน 7 คืน ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช ริมฝั่งแม่น้ำโขง เขตเทศบาลเมืองนครพนม เพื่อสืบสานตำนานความเชื่อ ความศรัทธาชาวลุ่มน้ำโขงที่มีต่อพญานาค เป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี โดยมีนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี ต่อมาเวลา 14:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมพิธีแห่เครื่องบูชาบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ณ บริเวณถนนหน้าสำนักงานป่าไม้จังหวัดนครพนม ภายในงานมีการประกอบพิธีบวงสรวง การรำบวงสรวง และการแสดงแสงสีเสียงจาก 9 ชนเผ่าในจังหวัดนครพนม โดยมีนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี ต่อมาวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาววิลาวัลย์ ศรีหาเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายเกรียงไกร ดวงสาร นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้าง บริษัท ซีพี เอ็กซ์ตร้า จำกัด มหาชน สาขานครพนม และบริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัด มหาชน สาขานครพนม ลูกจ้างจำนวน 161 คน ตามโครงการร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อให้ประชาชนมีความสุข ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครพนม การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และผลการตรวจไม่ปรากฏพบมีสารเสพติดในร่างกายแต่อย่างใด ต่อมาวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมกลั่นกรองโครงการเพื่อบรรจุในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2570 ผ่านระบบออนไลน์ซูมมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เพื่อร่วมกันพิจารณากลั่นกรองโครงการบรรจุในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2570 ก่อนเสนอให้คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดบูรณาการพิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยมีนายปราชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม ต่อมาวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาววิลาวัลย์ ศรีหาเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมโครงการส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนยุติธรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ โรงแรมเมลาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อประสานความร่วมมือในการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของศาลแรงงานภาค 4 และขอความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดจากการปฏิบัติงานในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศาลแรงงานภาค 4 ต่อมาวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เวลา 14:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายเกรียงไกร ดวงสาร นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการและเจ้าของกิจการ เพื่อส่งเสริมสุขภาพ เฝ้าระวังป้องกันโรคและอุบัติเหตุจากการทำงาน และให้มีความรู้ความเข้าใจในสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน ตลอดจนความเข้าใจกฎหมายคุ้มครองแรงงานของลูกจ้าง ณ แขวงทางหลวงชนบทนครพนม
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ